อืม โอเค โหสุดยอดเลยฮะ แล้วสุดท้ายก็คือเมื่อกี้ภาพสุดท้ายที่นำไปเล่น
อืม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 
พระก็คืออันนั้น final แล้ว
ใช่แล้วแล้วเชื่อไหมฮะสนัทเออก็แปลกนะมันมาจบที่ภาพนั้นนะ
ครับ
ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกอะที่เราเริ่มเห็นศักยภาพอีกตัวหนึ่งของเกมเกมนี้ถ้าถ้าตอนแรกที่ตั้งตั้งใจฮะเรารู้สึกว่าใช่สมมติว่าเหมือนพี่รักในการสื่อสารเรื่องนี้เนาะเราก็ทำเป็นหนังสือหัวใจตื่นรู้นี้ไปนะแล้วก็ทำคลิปอีกเต็มไปหมดใน YouTube ก็ไปไล่ดูเอาเนาะ แต่พอมันมาเป็นบอร์ดเกมอะเรานึกว่าเราอยากให้มันเป็นเครื่องมืออีกอันนึงในการคนเหมือนกับเออเล่นเกมไปเหอะพอเล่นเกมเนี่ยคุณก็น่าจะพอรู้แล้วแหละอ๋อ stage มันเป็นอย่างนี้นะอุปสรรคมันเป็นอย่างนี้นะสิ่งที่คุณจะเจอและคุณควรเช็คตัวเองมันคืออย่างนี้นะเหมือนเราเรามามาโกยๆแล้วมาวางไว้ในเกมให้เขาเจอฮะ เราก็นึกว่าอย่างน้อยมันน่าเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้หรือเข้าใจเบื้องต้นของการเดินทางภายใน
ครับ
แต่พอครั้งนั้นนะฮะ ยอมรับว่าตอนแรกๆที่เราเล่นเนี่ยเราก็เชิญพี่น้องทั้งทุกรูปแบบหมายถึงว่าเดินทางภายในมาบ้างบางครั้งก็ยังไม่เคยมีมีประสบการณ์มากนักหรือบางคนอาจจะเดินทางภายในมาลึกซึ้งเลยก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆในการทดลองเกมแต่ละเวอร์ชันใช่ไหมฮะสนัท
ครับ
แต่ครั้งที่ เรามีโอกาสไปถวายการทดลองเล่นกับกลุ่มพระคิลานธรรมเนี่ยค้นพบแบบนี้ฮะ จริงๆก่อนที่จะทดลองเล่นเกมกับท่านนะมีโอกาสไปกลุ่มพี่น้องสหธรรมิกมีโอกาสไปสนทนาเพื่อทำความรู้จักกับกลุ่มพระท่านเนี่ยประมาณ จำได้ตอนนั้นไปไปคุยไปคุยกับท่าน ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเพื่อทำความรู้จักกันนะเพราะว่าพี่น้องสหธรรมิกเราก็ทำงานเรื่อง การตื่นรู้เนาะแต่ในฝั่งฆราวาสใช่ไหม แต่กลุ่มพระคีรานธรรมเนี่ยท่านเป็นกลุ่มพระหนุ่มพระรุ่นใหม่ที่งดงามมากและกลุ่มนี้ท่านรวมตัวมาสิบปีแล้ว คำว่าคีรานะเนี่ยน่าจะเป็นมาจาก พี่อาจจะพูดไปอาจจะจำผิดเหมือนกับเป็นเป็นเรื่องการดูแลการเยียวยาแหละและท่านก็คือพระ พระที่ที่ค่อนข้างมีหัวก้าวหน้าเป็นกลุ่มพระที่ ต้องการเป็นพระที่เป็น active อะฮะไม่ใช่ passive อยู่ที่วัดแล้วก็รอญาติโยมมาหาแต่ท่านตรงไปที่พื้นที่ที่ต้องการผู้คนต้องการธรรมะหรือต้องการสติรู้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านเน้นไปไปไปให้ความรู้ไปเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นเป็นผู้รับฟังให้กับ ผู้ป่วยระยะท้ายหรือว่าผู้ที่ทำงานกับผู้ดูแลผู้ป่วยหนักต่างๆแล้วพอท่านทำงานมาสิบกว่าปีเนี่ยโหมีกลุ่มพระเป็น เป็นร้อยรูปได้ฮะแล้วก็มาเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆด้วยฮะท่านไม่ใช่ว่าจะต้องเอาเรื่องของการปฏิบัติในศาสนาไปทำงานนะในงานที่เมื่อกี้พี่พงศ์บอกไป มีมีมีอาจารย์ทางจิตปัญญามีอาจารย์ของทางจิตเวชของทางจุฬาไปสอนโค้ชพี่จิมมี่อะไรเงี้ยเอาเครื่องมือที่ที่เราเรียนเรียนกันทางจิตปัญญาทั้งหลายเนี่ยไปถวายความรู้ท่านแล้วพอท่านมีเครื่องมือเหล่านี้ ท่านก็มีเครื่องมือใหม่ๆในการทำงานกับญาติโยมตอนเราไปฟังเรื่องของท่านนะโอ้โหพี่แบบ กับพี่น้องน้ำตาไหลกันหลายรอบนะ คืออย่างนี้สนัทอันนี้พี่ขอแชร์คือ
ครับ
มันมันเราทำเรื่องนี้กับพี่น้องสหธรรมิกมันเหมือนทำจนแบบ มันเป็นงานงานที่มัน มันมีความหมายมากอ่ะเพราะเรารู้ว่าเรื่องนี้มันเวลาคนเข้าใจและคนเก็ตนะมันเป็นเป็น springboard ในการเปลี่ยนชีวิตเขามากมายเลยแต่ว่า เรื่องนี้มันยังเป็นเรื่องทางเลือกอยู่เลยอ่ะเป็นเรื่องจำกัดอยู่เลยอ่ะและอย่างที่บอกในบริบทของศาสนาเก่าๆนี้โอ้โหกว่าคนจะทุกข์แล้วยอมที่จะไปปฏิบัติธรรมหรือศึกษาจริงๆมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นได้กับทุกคนเนาะเราก็เลยพยายามอย่างยิ่งในการสร้าง We Oneness หรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้เกิดความเชื่อนี้ จริงๆตอนที่พี่รู้ว่า คนหนุ่มอย่างสนัทมาทำ Muchimore นี่พี่ก็ดีใจมากเพราะพี่รู้สึกว่าเราเป็นหัวใจ ใกล้ๆกันเนาะแต่สนัททำกับคนรุ่นใหม่และรูปแบบที่มันว้าวด้วยที่ Muchimore เป็นเนี่ย พอเราไปฟัง ฟังกับกลุ่มพระคิลานธรรมเราเจอพบพบว่าเราค้นพบ พี่ขอเรียกว่าพุทธบุตรแล้วกันก็คือพี่เองก็เคยบวชอยู่สองครั้งนะฮะแล้วเราเราได้สิ่งนี้จากพระพุทธองค์เนาะ เรายิ่งพระท่านทั้งหลายที่ท่านบวชในพระศาสนาแล้วท่านกล้าหาญท่านเรียนรู้และทำงาน ให้สมกับ กับสิ่งที่สังคมดูแลท่านและท่านตอบแทนแล้วท่านเรียนรู้เข้าหาสังคมโอ้มันเป็นเรื่องที่งดงามมากแล้วมันทำให้ เรารู้สึก บุคลากรในศาสนาเชิงสถาบันยังมีความหวังอืม ถ้าท่านพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญเรื่องอนิจจลักษณะพี่รู้สึกว่าเราไม่ควรจะ รักษาเพื่อเพียงเพื่อรักษาแต่ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าต้องนำส่งคุณค่านี้ต่อไป เล่าไกลไปหน่อยคราวนี้มาถึงวันที่พออีกถัดจากนั้นอีกสองสัปดาห์พี่มีโอกาสนำบอร์ดเกมที่ยังเป็นตัว prototype แต่ตัวสุดท้ายไปให้พระอาจารย์สามรูปที่นั่นทดลองเล่น และกลายเป็นว่า มันเป็นการเล่นที่ยาวนานมากครั้งหนึ่งนะสี่ชั่วโมงเนี่ย
โอ้
แต่พระอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยโอ้พูดไปยังขนลุกก็คือเพราะท่านไม่เพียงบวชอย่างที่บอกและท่านเรียนรู้และทำงานจริงๆดังนั้นแต่แต่ละ stage ของการเล่าเนี่ยมันมี จุดเปลี่ยนในชีวิตจุดที่ท่านค้นพบจุดที่ผิดพลาด และความจริงที่ท่านเริ่มเข้าใจแล้วการงอกงามในชีวิตของท่านในการทั้งส่วนตัวและการทำงานรับใช้ พี่เลยค้นพบว่าเฮ้ย A ทู O มันไม่ใช่แค่ให้ความรู้ว่าเฮ้ยมามาเรียนรู้กันนะตื่นรู้ สาม สี่ ห้า หก ระดับอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
มันกลายเป็นว่าถ้าถ้าเป็นคนที่มีประสบการณ์ภายในจริงๆอ่ะมันกลายเป็นพื้นที่และโอกาส ที่ท่านจะมา สำหรับตัวท่านเองนะท่านได้ย้อนรำลึกว่า ก่อนหน้านั้นห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปีก่อนเกิดอะไรขึ้นหรอในชีวิตหรอ แล้วค่อยๆย้อนกลับมาเป็นเป็นเส้นเลยอ่ะ แล้วสำหรับผู้ฟังตอนนั้นที่เป็นผู้นำเกมเนาะก็ได้ฟังมันกลายเป็นเราได้เป็นพยานเหมือนไป ดูรายการเจาะใจทีเดียวสามคนสามรูปอย่างเงี้ยพระสามรูปที่ท่านเล่าเรื่องของท่านนะ ตอนนั้นเราเรามองกับเอ็กซ์แล้วมองหันหน้าคุยกับออยว่าเออ
ครับ
เอออันนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดตอนที่ออกแบบบอร์ดเกมเลยนะว่ามันกลายเป็นพื้นที่ ที่กำลังพอดีอ่ะไม่ไม่ได้บังคับเกินไปหรือไม่ได้เป็นรูปแบบจนเกินไปที่บอกนั้นมาสัมภาษณ์เรื่องการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย เออแต่แต่ความที่การ์ดหรือเสน่ห์ของมันคือมันค่อยๆปรากฏ แล้วถ้าท่านเชื่อมโยงท่านก็เล่าสิ่งนั้นออกมา ครั้งนั้นนะฮะภาพที่เห็นนะที่เราเรามีโอกาสถวายครั้งนั้นมันเหมือนสนัทเรารู้สึกมันเหมือนมันเริ่มเห็นแสงอีกอันหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ในเกมเกมนี้ ยิ่งถ้าเกิด
อืม
โอเคคุณเป็นคนรุ่นใหม่หรือยังไม่เคยรู้หรือสนใจเรื่องนี้โอเคมันเป็นพื้นที่ที่คุณได้เรียนรู้นะหรือคุณไม่เล่นเกมนะคุณเอาการ์ดมานั่งดูก็ยังได้เลย แต่พอถ้าคุณมีประสบการณ์
ครับ
ทุกระดับเลยไม่ว่าระดับเบื้องต้นสามปีห้าปีหรือสิบปีหรือจนถึงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยนะ เออมันกลายเป็น พื้นที่แห่งโอกาสที่เราได้ท่านได้สะท้อนตัวเองแล้วผู้ผู้ได้ร่วมฟังเนี่ยได้ได้มีโอกาส ฟังประสบการณ์ของคนอื่นมันเลยกลายเป็นอย่างนี้ฮะสนะ มันเลยลึกกว่าสมัยที่พี่ทำคลิปพวก New Heart New World เหล่านั้นนะฮะเพราะตอน New Heart New World เนี่ย เราก็ไปถามชีวิตท่านโดยรวมเราไม่ได้ไปถามเจาะเรื่องการเดินทางเป็น step ขนาดนี้
อ่าเป็นเรื่องของการทานหรือเปล่า
และสิ่ง ใช่ใช่ใช่
อืม
คราวนี้ยิ่งยิ่งพอพอเรามาอย่างที่ที่ที่เราทำ A ทู O ออนไลน์ผ่าน Zoom เนี่ยฮะ อืมมันมันพอมันมีการบันทึกอ่ะกลายเป็นว่าคลิปของ A ทู O ออนไลน์เนี่ยเลยกลายเป็น record ของ ของการเล่าประสบการณ์การเดินทางไปในของท่านเหล่านั้นนะฮะที่สละเวลา สองสาม ชั่วโมงมาเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งฟังท่านได้เลยเออท่านก็นั่งเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ค้นพบหลังจากเกมมันเสร็จนะ
ครับ บทสัมภาษณ์ชีวิตคนคนหนึ่งเลยเนาะพอเล่นเกม
ใช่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 
ครับ อืม